สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดประสาทบุญญาวาสครับ ครับก็สร้างในปีพุทธศักราช 2506 นะครับ ครับพิมพ์ทรง ครับก็ รับอิทธิพลมาจากวัดระฆังครับ แต่มวลสารครับ ได้รับมาจากกรุบางขุนพรหมครับ สวยงามมากครับสำหรับผิวพรรณ นะครับ แล้วก็พิธีพุทธาภิเษกเกจิอาจารย์108 รูปนะครับสำหรับพิธีใหญ่ ในปีพุทธศักราช 2506 ครับ เจ้าของเก่าเลี่ยมไว้อย่างสวยงาม นะครับ